นี่เธอ ส่งข้อความมาหาเราด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้เหรอ
จะลาออกจากบริษัทต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน2 เดือน ไม่รู้เหรอ
แต่ยังไงมันก็ต้องไปก่อน
ฉันบอกไม่ได้ไง
ถูกขับออกจากโปรเจกต์ตั้งยังไม่เริ่มถ่ายเนี่ยนะ <laughs> แล้วเพราะอะไรนะ อ๋อ เพราะขับรถมาแล้วชนหมาตาย คิดดูดิ
เกิดขึ้นเพราะว่ามายกับเอยลงหัวโกหกพี่ พี่อาจจะงี่เง่าโกรธเรื่องไร้สาระนะ แต่มายเคยคิดถึงใจพี่บ้างไหม
ครับผม บอกเลยนะครับว่าคนที่รับรางวัลนี้นะครับเขาเก่งทุกด้านจริงๆนะครับผมสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลซูมบทแตกฝ่ายชายได้แก่ คุณคริสพีรวัสแสงโพธิรัตน์ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณคุณเพชรชนะภูมิด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ แหมเหล่าบรรดายูยูภรรยานี่เพิ่งจะมาแรงตอนปลายนะ
ใช่ค่ะ
แอบอยู่ตั้งนานเพิ่งจะมาเสียงดังตอนนี้นะครับ
โอ้โหดิฉันพูดไม่ออกจริงๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ และนี่คือซูเปอร์แตกฝ่ายชายคุณคริสพีรวัสค่ะ
ครับผม <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้อง ขอขอบคุณซูมดารามากๆเลยนะครับ จริงๆ ขอขอบคุณในทุกๆอย่างนะครับ ที่ซูมดาราทำให้ทั้งกับตัวผมเองนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงค่าย GMMTV ทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าซูมดาราเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยนะครับ ว่าเป็นสำนักข่าวที่ดีกับพวกเรามากๆเลยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอยากจะโปรโมทอะไรนะครับ ไม่เคยพลาดที่จะทำข่าวทำคอลัมน์ดีๆนะครับ ให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเลยนะครับ ยังไงก็พอรู้ว่าจะได้มาร่วมงานนะครับ รีบตอบตกลงทันทีเลยนะครับ เพราะว่า รู้สึกดีกับซูมดารามากจริง ๆ เลยนะครับ และงานในวันนี้เนี่ยก็จัดได้ น่าเกรงขามมากๆเลยนะครับ เป็นงานที่มีรถมารับนะครับ มาส่งถึงนี่เลยนะครับ ผมบอกเขาว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปส่งเลยนะครับ จะไปส่งกันในห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ น่ารักมากๆนะครับ เป็นงานที่มีรถมารับจากตึกนู้นมาตึกนี้นะครับ ห่างกันแค่ตึกเดียวเดินก็เร็วกว่านะครับ แต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่นั่งรถ มาถึงหน้างานเลยนะครับ ขอบคุณซูมดารามากๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ตบมือให้เมื่อกี้ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณยูยูของคุณพีนะครับ ครับ ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านเลยนะครับ จริงก็มาจากบ้านพิรยาด้วยนะครับ ขอขอบคุณบ้านพิรยาด้วยนะครับ ขอบคุณสมุนเจ้าป่าด้วยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ครบนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลนี้มากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
คริสพีรวัสค่ะ